โอ้ยหนูละทานผู้ฟังเอ้ย บัดนี้มุนสีจาเป็นขอสาวนักเรียนตำโต จนได้กลมก็โซละนอ เจ้าเอ้ย โอโนพ่อแม่นางได้ส่งให้เป็นเงินใช้ส่งเรียน ขายงัวเกียนพร้อมทั้งควายบากเทิกตู มดไปแม่บ่จมนางพะลวงล่อต้มเอาไปให้ผู้บ่าวต่อนั่นแล้ว เจ้าเอ้ย โอโนเงินค่าเทอมนางหลอกล่อเอานำพอเดือนสองหนพ่อแม่ทนนั้นหวังดีต่อยขี้สียามแรงหาฟักแฟงแตงเต่าเอาไปขายส่งตลาดผักกาดหัวผักบัวพร้อมได้ขายปอมส่งลูกสาวนั่นแล้ว เจ้าเอ๋ย
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ ที่ เคารพรักทุกทุกท่านนะครับวันนี้นะครับกับผมมีข่าว ที่บ่ดีปานใดนะครับที่ต้อง เสียใจกับครอบครัวที่ศิลปินชื่อดัง นะครับที่จากพวกเราไปอีกแล้ว นะครับพวกเราสิฝากตั้งแต่ผลงาน ที่พี่น้องชื่นชอบ นะครับคือ สาวนักเรียนตำตอ นะครับราชินีหมอลำกับ มลฤดีพรหมจักร นะครับจากพวกเราไปแล้วนะครับพี่น้อง ครับจากไปเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมหกห้า สิบสามนาฬิกาหกนาที แล้วก็ตั้งศพ ที่บ้านบวกม่วง แล้วตำบล หน้า หน้าแว้งเดเนี่ย อำเภอเขมราฐพี่น้องครับ ผมไปเบิ่งเที่ยวคนก่อนนี่ครับบางคณะคุณชัยกาเล่ากา ยิ้มอยู่แต่ว่าหันเว้าบ่ได้ นะครับ กาเพียงแต่ว่าหูจักว่าผู้นั้นผู้นี้ซื่อๆนะครับแต่ที่จริงเล่านั่น บ่สำบายมากนั่นเป็นเกือบสิบปีหรือสิบประมาณสิบปี นะครับมลฤดีพรหมจักรเจ้าของเสียงเพลงสาวหมอลำตำต่อแต่แล้วช่วงระยะนั้นแหละค่ะ ผลงานเพลงอ่าอย่างไง ล่ำ ลอง ไอ้ที่ลูก บ่เฮ็ดบุญหานี่นะบุญกสากนี่แหละครับก็ที่ที่พี่น้องมักพี่น้องชอบ นะครับศพตั้งอยู่ จังหวัดอุบลนะครับ จึงเลื่อนเชิญมาให้ท่านทุกท่านได้ทราบ นะครับหวังว่าพี่น้องแถวๆนั้นก็คือสิเข้าใจดีเนาะก็คือสิหวังว่าไปทำบุญทำทานน้ำกันนะครับเอาบุญน้ำกันเด้อพี่น้องผู้ใดอยากสิไปก็ ตั้งศพผมก็ยังบ่ฮู้ว่าเขาจะสิอ่า อ่าถ้าเผาเผาเมื่อไหร่บ้านเฮาเนาะ อันนี้ก็ฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมผู้ที่ ชมรายการ ว่านี่ผมก็ ยังอยู่จังหวัดอุบล จังหวัดอำนาจ แต่ผมบ่ฮู้ข่าวพี่น้องครับ ก็เพิ่งจะฮู้อ่าข่าว อ่าวังใดๆนี่ล่ะก็เลยบ่ได้เข้าไปเพราะว่าที่จริงถ้าผมฮู้ผมก็ไปตั้งแต่หาเพิ่นแต่เมื่อวานก่อนพุ่นล่ะ นะครับก็ มาฮอดบ้านแล้วจังได้รู้ว่าเมื่อกี้นี่ว่าเพิ่นแจ้งข่าวว่ามลดีไปแล้วเด้อว่าซั่น อ่าอาจารย์อังคณาง อ่าหรือคุณแม่อังคณางแจ้งข่าวมาในเมื่อ สิบสามนาฬิกาหกนาที วันที่ยี่สิบเก้าว่ะนะครับพี่น้องครับ อ่าอันนี้ก็คือ การจากไปของราชินีหมอลำนะครับที่พี่น้อง เคยร้องเคยหักเคยหอมเคยมักเคยชอบนะครับ การให้เพื่อเพิ่นจากไปเขาก็ต้อง หอยอะไรอาวรณ์เพิ่นนั่นละคิดฮอดแล้วก็เลยโตน กลับไปสิก็ยิ้มแย้มแจ่มใสคือผมไปเบิ่งตอนเราบ่สำบายนี่ คือเราอยากศึกษาประสานคือกับเฮาอยู่แต่เรา เราเป็นเบอร์เบอร์เบเบผู้นั้นนอกผู้นี้นอกเสียนะมันมันสิผิดกับคนละคนเลยเด้ครับในเมื่อเราเป็นคนที่หน้าตาสวย นะคนผู้ดีเนี่ยไม่ให้ผมไปเห็นสภาพนั่นเหมือนเมื่อผมเอาน้ำเอาสิ่งของไปบริจาคกับบางคณะนั่นก็ มันก็ไปเนาะไปคนละแนว แต่ของคนขอนว่าสังว่าป่วย ว่าเก็บเอามาสำบายนี่สิค่ะ มันก็สังขารศิริลามันก็ต้องเปลี่ยนไปพี่น้องครับ ผิดเป็นคนละคนเลย เนาะเอาลูกเต้ากา จังซั่นล่ะครับเราก็อาจสิเป็นมาโดน เงินค้ำกำแก้วก็สิบ่มี นะครับค่าใช้จ่ายมันกับสูง นะครับก็หวังว่าพี่น้องเด้ออยู่ใกล้ๆนั่นก็ ไปเอาบุญนำเล่าแน่ อ่า พ่อแม่สุขุสุขคนนั่นละผมก็สิได้ส่งปัจจัยไปซอยอยู่ นะครับแม่นบ่หลายก็เล็กๆน้อยๆซอยกันไปเท่าใดก็ดีเบิดนั่นแหละพี่น้องครับ ช่วงนี้นี่ก็ข้าวย่างหมากแพง นะครับฝากไว้สำหรับสิ่งที่ ดีๆที่เราทำมาสร้างมาเนาะ คนเฮามีชื่อมีเสียงแต่ก็ยังอยู่กับพี่กับน้องอยู่ แต่ว่า ถึงว่าสังขารสิจากไป เสียเฮาก็ ส่ง ข้องความดีไว้เมื่อตั้งแต่ชื่อเสียงเท่านั้นล่ะครับ พี่น้องก็จงเข้าใจเนาะ คนเฮามันก็เป็นจังซี่ล่ะครับเพียนว่ายตายเกิด พ่อแม่ข่อยเอ้ย นะครับในเมื่อทุกคนในโลกเลยครับตายเบิดแล้วครับตายเบิด แต่ว่าจักสิมือใดจักสิช้าสิเร็ว นะครับ เพราะว่ามันก็บ่ฮู้แนวหมู่นี้แม่นจังได๋ก็ต้องเสียชีวิตต้องตายสุคนนะครับ นี่ครับ เราเป็นโรคหยังก็สิคล้ายๆว่าเป็นโรคมะเร็งนี่นี่ล่ะ มะเร็งจมูกมะเร็งเนี่ยผมก็บ่เข้าใจ มันนั่นก็ได้เนาะแต่ว่าเราก็โทษอยู่เป็นมาหลายปีอยู่ รายละเอียดต้องอังคณางคนชัยเนี่ยเราเราไปเป็นประจำเด้อเป็นตาได้บุญตาได้บุญเด้ออังคณางคนชัย นะครับเราไปคำไปสู้ไป ตบไปแต่งอาบน้ำอาบท่าท่าแป้งป้อนของป้อนน้ำ นะครับอันนี้ก็เราปฏิบัติได้ดีเติบอยู่ดีเติบอีหลีนี่แหละครับ ขอบคุณขอบคุณเด้อทั้งอังคณางคนชัยก็ได้ครับ อขอบคุณที่เป็น แม่พระของลูกของเต้านะครับบ่รังเกียจเดียดฉัน สำหรับหมู่พวก สายศิลปินคือกันเก็บเป็นอุ่นแล้วไปปฏิบัติ นะครับดีดี เนาะอันนี้ว่าเพิ่นเลี้ยงอังคณางคนชัย เราเว่าว่าหันก็เป็นตาละนั่นอยู่ สิไปก็ไปซะเด้อเคยเราเว้าอีลักษณะนี้ล่ะจะได้ปัดไปเลยพะนะเราว่า นะครับเอาอันนี้ก็ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเผามื้อใดแหละแต่ว่ามื้ออื่นอังคณางสิไปหาไปงานบ้านเพิ่นอยู่แล้วเพิ่นสิแกล้งไม่ทีนึงเนาะท่านผู้ชมเนาะ จ้ะก็แล้วผมสิแกล้งอีกทีนึงมื้ออื่น อ่าแล้วพี่น้องเนาะก็ โดยฮักโดยแรงคิดถึงแรงศรัทธานั่นละพี่น้องก็ได้ขอบคุณไปทาง อ่าอังคณางคุณชัยนะครับที่โทรศัพท์มาบอกนะครับแต่ว่ายังบ่ฮู้ว่าอาสิเผามื้อใดบ้านเฮาเนาะ ก็อันนี้ก็ผมก็ยังบ่ฮู้คือกันเพียงแต่ว่ารับทราบให้พี่น้องว่าแกล้งไม่พี่น้องรับทราบว่ามรดีพรหมจักรนั่นจากพ่อเฮาไปแล้วนะครับฝากไว้แต่ผลงานเสียงเพลงเสียงลำเท่านั้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่มันสร้างมาให้พี่น้องได้ฮู้ได้เห็นในประจักษ์ว่าสิ่งที่ดีๆเราก็สร้างไว้หลายแนวก็ต้อง อ่าคิดฮอดต้องฮักต้องหวง ก็ในเมื่อเพิ่นจากไปนะครับก็ขอเสียใจไปทั้งครอบครัวคุณแม่มลฤดีพรหมจักรเด้อ ฝากไว้สำหรับพี่น้องแฟนเพลงสุขุสุขคนนะครับ จงว่า คนเฮามันเกิดมานะครับเมื่อเกิดแล้วก็ดับไปเท่านั้นครับเพราะว่า มันบ่มีผู้ใดยั่งยืน นะครับสิอยู่ค้ำฟ้าได้นอกจากว่าเฮาทุกคน ก่อนยังมีชีวิตหรือยังมีชีวิตอยู่จงพากันทำความดีไว้ นะครับจากไปแต่ร่างกายนะครับสิ่งที่ดีๆเพิ่นก็สิได้เว้าหานะครับเพิ่นก็สิได้เว้าฮอดเพิ่นก็จะได้คิดถึง นะครับอันนี้จึงขอให้พี่น้องนะครับจงเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดได้เด้อนะพี่น้องก็ฮักกันไว้แพงกันไว้นะครับเข้าวัดฟังธรรมทำบุญนะครับมีอันใดก็ คอย เว้าคอยจากันพี่ๆน้องๆเนาะคนบ้านเฮาก็ได้มนุษย์ร่วมโลกนะครับบ่มี คำฝ่าอยู่จะคนดอกก็ถือว่า ให้พี่น้องจง เอารักษาความดีไว้ทำทำความดีไว้เท่านั้นแหละครับฝากไว้สำหรับพี่น้องแฟนเพลงสู่ผู้สุขคนของมูลนิธิพงษ์มาจักรด้วยพี่น้องเด้อนะครับผมแกงข้าวเท่านี้แหละครับพี่น้องครับ
โอ้โนการเรียนนางเลยผาดพลังเสียทาย่อนตำโตสาวนักเรียนในตกโม ย่อนว่าโตมาตำตองได้ไปเรียนอยู่ในห้อง คนเดียวจนเข้าซาไม่ได้ไฟน้ำตาลูกสาวเรียนเก่งล้น พ้นได้พัดเมนล้านนั่นแล้ว เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เอาลงเด้อไอ้